สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินอร่อยดีดี วันนี้กับเมนูไข่ยางมะตูมนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่เลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วเปิดแก๊สเลยนะคะ ใช้เวลาต้มแค่เจ็ดนาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาน็อกกับน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไป ใส่ไข่ลงไป และเตรียมพร้อมที่จะปอกได้เลยค่ะ เมื่อแกะเปลือกแล้ว ไข่ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต้องแกะเปลือกไข่อย่างระมัดระวังนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ เราไปชิม อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ชอบแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ข้างในดูน่ากินมาก เป็นไข่ยางมะตูมนะคะ ทริปต่อไปเราจะมาทำไข่ตาหวานกันนะคะ ทริปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย